สวัสดีค่ะทุกคน ทรายนะคะ ทิ้งข้าวผัดกับข้าวแช่ไว้อยู่ในห้องด้วยกันนะคะ แล้วลงมากินข้าวเดี๋ยวเข้าเราเข้าจะเข้าไปดูกันว่า ข้าวผัดกับข้าวแช่นะคะทำอะไรกันอยู่นะ อีทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะอุ้ย โอ้โห ทำไมเนี่ย นี่ตีหนึ่ง ดูเปิดห้องมา ดู ดูอ่ะดู นี่ตีหนึ่ง ทิ้งให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ ดูอ่ะ ดู โอ้ย หาด แช่ จะโดนตีทั้งคู่เลยนะ ฮะ เป็นยังไงเป็นยังไง เพราะกันทั้งคู่เลยมันเป็นยังไง ฮะอ้าวอ้าวยังไม่เลิกมันยังไม่เลิก ฮะ เอาไม้ตรงไหนตีเอาไม้ตรงไหนตีดีเนี่ยฮะ ฮะไม้ละ ฮะ มันเป็นยังไงเนี่ยเข้ามาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ฮะมันใช่เรื่องไหม ดู ฮะ มันใช่เรื่องไหมแช่ ฮะ จะให้ตีใครก่อนมันมองกระดูก แช่ อืม ฮะ ตีหนึ่งแล้วไม่หลับไม่นอน อ่ะชวนกันเล่น ฮะมันใช่เหรอ เนี่ยตุ๊กตาไส้แตกแล้วดูดูดูดิดู โอ้โห พูดแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีสลดหรอก ฮะ ให้ตีตัวไหนก่อนให้ตีใครก่อนตีผัดก่อนไหม หรือจะให้ตีแช่ก่อน ดูหันหน้าหนี ผัดมันหันหน้าหนีเลยเนี่ย ตัวน้อยเนี่ยมันไม่เคยสลด ดูอ่ะ ดู แม่ดุอยู่เนี่ยรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย ฮะ ดูผัดดูดูมันเนี่ยเดี๋ยวดูมันกัดเอาไว้มันคาบเอาไว้ดู มันลายเนี่ยดูดิ คาบไว้ ซื้อตุ๊กตามาให้นอนกอดนะเนี่ยไม่ได้ให้มากัดเล่นเนี่ยตัวไหนมันเริ่มเนี่ย ฮะ จะโดนตีทั้งพี่ทั้งน้องพอเวลามจะโดนตีเนี่ยมันรักกัน ดูรักกัน ฮะให้ตีผัดก่อนไหมเนี่ย แช่ ตีใครก่อนให้มาตีใครก่อน เนี่ยเอากระดูกตีเนี่ยเอากระดูกเปีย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 เนี่ยเอาเปีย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 อาจจะเปียเปียเปียไม่ได้ให้กัด แช่ จะจะตีเอาไหมจะตีเนี่ยเอาไหมฮะ จะตีแหมไม่ได้ให้ ดูตัวดิ มอมแมมแม่งทั้งวันน่ะ เป็นสาวเป็นแซ่อยู่แล้วให้ดูแลน้องเผลอโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยดู โอ้ ปวดหัวเลยเนี่ย